เปิดวาร์ปแฟนสาวของปอยตรีชฎาค่ะ เรียกได้ว่าแฟนของคุณปอยตรีชฎา นักธุรกิจหล่อ ด้านครอบครัวเนี่ยปลื้มลูกสาวใหม่ไฟเขียวสุดๆ ลูกหลานเรารักใคร ก็เตรียมพิธียกน้ำชาเลยค่ะ เรียกได้ว่ามีข่าวอีกหนึ่งความรักสาวสุดสวยอย่างปอยตรีชฎาล่าสุด เจ้าตัวเปิดตัวแฟนหนุ่ม ก็เป็นเสียงฮือฮาอย่างมากค่ะ เพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยหล่องานดีไม่เบา แถมสาวปอยเองก็สัมภาษณ์ว่าความรักครั้งนี้ happy ฝ่ายชายเป็นกำลังใจให้ทุกๆด้าน ทั้งการทำงาน การเรียน support ในเรื่องของหัวใจสุดๆ พาไปรู้จักกับแฟนหนุ่มคนนี้ ที่บอกเลยนะคะว่าหนุ่มโอ๊คบรรลุหงหยก เจ้าตัวก็เป็นนักธุรกิจหนุ่มทายาทร้านดังอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ ซึ่งเป็นร้านอาหารร้านกาแฟดัง ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีคศ 1936 บ้านของหลวงอนุภาพภูเก็ตการ หรือจินหงวนหงหยก ตระกูลของหนุ่มโอ๊คนั่นเองหมายต้องบอกว่าโปรไฟล์เนี่ยไม่ธรรมดานะคะ พร้อมกันนี้ทางด้านของหนุ่มโอ๊คและปอย ล่าสุดมีการโพสต์ภาพยินดีต้อนรับลูกสาวคนใหม่สู่ครอบครัวบ้านอาจอ #หากันจนเจอลูกหลานเรารักใคร เราก็รักด้วย และยังบอกต่อว่า ตัวโกเตรียมผังเต้หรือที่แปลว่าเตรียมรับพิธียกน้ำชานั่นเองล่ะค่ะแหมต้องบอกเป็นอีกหนึ่งคู่ที่เขาเหมาะและน่ารักจริงๆค่ะ